ถ้าพูดถึงสโมสรฟุตบอล Liverpool นะครับ นอกจากความสำเร็จที่พวกเขาประสบความสำเร็จในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ได้เป็นแชมป์หลังจากที่รอคอยมา 30 ปี ยังมีความสำเร็จของเรื่องการทำธุรกิจและการเงินของสโมสร Liverpool ที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่พวกเราเนี่ยน่าจะเอามาวิเคราะห์กันอย่างยิ่งเลยครับ รายได้หลักของธุรกิจ Liverpool คืออะไร แล้วการแข่งขันแต่ละลีกแต่ละแมตช์ทุกครั้งที่ชนะเขาได้เงินเท่าไหร่กันบ้าง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมจะเอามาเล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้ครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn นะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ มุมมองของธุรกิจต่างๆทั่วโลกเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงสโมสรฟุตบอล Liverpool ที่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งประสบความสำเร็จจากการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับ แต่ว่าคุณเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมสโมสรฟุตบอลเนี่ยถึงเป็นธุรกิจที่หลายคนเนี่ยอยากจะเข้าไปร่วมวงนี้ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจดังๆหลายคนนะครับที่ยอมทุ่มเงินหลายร้อยล้านหลายพันล้าน เพื่อที่จะทุ่มเงินนะครับไปซื้อกิจการของสโมสรนั้นๆ หรือปกติแล้วเวลาแต่ละสโมสรครับขายตัวนักเตะทีเห็นว่าขายเป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน หรือว่าซื้อตัวนักเตะทีเนี่ยก็จ่ายเงินไปเป็นพันๆล้าน หลายคนก็เลยสงสัยว่าธุรกิจนี้เบื้องลึกเบื้องหลังมันมีอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับเล่าให้ฟังถึงประวัติของสโมสร Liverpool กันก่อน สโมสร Liverpool ครับก่อตั้งขึ้นในวันที่ 15 มีนาคม ปี 1892 ครับ โดยนักธุรกิจคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจอห์นฮาวดิง คุณจอห์นฮาวดิงครับเป็นนักธุรกิจใหญ่ในเมือง Liverpool นะครับ แล้วก็ในเวลานั้นเนี่ยเขาเป็นแคนดิเดตที่จะเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองคนต่อไปด้วย คุณจอห์นฮาวดิงครับมีความสนใจส่วนตัวอยู่แล้วนะครับในเรื่องของสโมสรฟุตบอล แล้วก็กีฬาฟุตบอลครับ คุณจอห์นฮาวดิงเนี่ยเขาก็เลยสร้างสนามฟุตบอลนะครับขึ้นมาสนามหนึ่งในเมืองของเขาคือเมือง Liverpool ที่มีชื่อว่าแอนฟิลด์ครับ แล้วก็สนามบอลแห่งนี้ครับก็เลยปล่อยเช่านะครับให้กับสโมสรที่เป็นสโมสรประจำเมืองของเขาก็คือสโมสรเอฟเวอร์ตันด้วยความที่เขาเป็นคนหลงใหลในกีฬาฟุตบอลมากๆนะครับเขาก็เลยไปเป็นส่วนร่วมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของกรรมการบริหารสโมสร ทีนี้ครับวันหนึ่งเขาก็เลย raise ประเด็นหนึ่งขึ้นมานะครับในบอร์ดกรรมการบริหารว่าค่าเช่าที่เขาคิดไว้เนี่ยครับประมาณ 100 ปอนด์ต่อปีเนี่ยมันถูกกำหนดมาหลายปีแล้วนะครับเขาอยากจะปรับราคาค่าเช่าขึ้น ให้มันสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจมากขึ้น ให้มันสอดคล้องกับราคาของคู่แข่งมากขึ้น เพราะคุณนึกอารมณ์ง่ายๆนะครับสมมุติผมบอกว่าผมปล่อยนะครับพื้นที่หน้าบ้านผมให้คนนึงเนี่ยมาเช่านะครับในการทำธุรกิจ สมมุติหน้าบ้านผมเนี่ยเป็นทำเลทองนะฮะผมปล่อยเช่ามานะครับตั้งแต่หลายสิบปีที่แล้วเลยครับอาจจะปล่อยเช่าแค่ 2,000 บาทนะครับต่อเดือน ซึ่งตอนนี้ครับผ่านมา 20 ปีแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะต้องขึ้นราคาบ้าง คุณจอห์นฮาวดิงครับก็เลยคุยกับทางสโมสรนะครับว่าอยากจะปรับราคาค่าเช่า จากปีละ100ปอนด์เนี่ยขึ้นมาเป็นประมาณปีละ250ปอนด์ซึ่งตอนนั้นครับกรรมการคนอื่นนะครับไม่เห็นด้วยกับการขึ้นราคาในครั้งนี้ก็เลยตัดสินใจโหวตนะครับให้ทีมเอเวอร์ตันเนี่ยย้ายไปสร้างสนามใหม่ครับที่อยู่เลยไปอีกฟากหนึ่งของสวนสาธารณะสแตนลีย์พาร์คครับซึ่งสนามบอลแห่งนั้นครับใช้ชื่อว่ากูดดิสันพาร์คแล้วก็เป็นสนามนะครับของทีมเอเวอร์ตันมาจนปัจจุบันพอเรื่องเป็นอย่างนี้ครับคุณจอห์นฮาวดิงด้วยความที่เป็นเจ้าของสนามบอลนะครับซึ่งตอนนี้ไม่มีคนเช่าแล้วแล้วก็ทีมหลักประจำเมืองเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ที่กูดิสันพาร์คแล้วเขาก็เลยไม่มีทางเลือกครับก็เลยหาสโมสรอื่นๆนะครับมาเช่าปรากฏว่าหลังจากที่หาสักพักหนึ่งครับไม่มีสโมสรไหนเลยที่สนใจจะมาเช่าตรงนี้เพราะแต่ละสโมสรเนี่ยก็อยู่เมืองอื่นๆนะครับไม่ได้มีธุระที่จะต้องมาประจำอยู่ที่เมือง Liverpool ก็เลยเป็นไอเดียของเขากับเพื่อนสนิทครับคุยกันว่าถ้างั้นเรามาตั้งสโมสรกันเถอะเขาก็เลยตั้งสโมสรหนึ่งขึ้นมาครับที่มีชื่อว่า Liverpool ฟุตบอลคลับโดยการจัดตั้งทีมฟุตบอลครั้งนี้ครับคุณจอห์นฮาวดิงก็เลยขอให้เพื่อนสนิทของเขาที่เป็นคนต้นคิดนะครับในการสนับสนุนให้เขาเปิดสโมสรฟุตบอลเนี่ยมาเป็นผู้จัดการทีมให้ซึ่งคนคนนั้นก็คือจอห์นแมคเคนนาครับก็เลยกลายมาเป็นประธานสโมสร Liverpool ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาหลังจากที่ตั้งสโมสรมาแล้วนะครับคุณจอห์นฮาวดิงก็เลยเอาเรื่องของสโมสร Liverpool ครับยื่นนะครับเอกสาร filing เพื่อที่จะเข้าไปขอแข่งขันในลีกครับแต่ปรากฏว่าตอนนั้นครับสมาพันธ์ฟุตบอลอังกฤษครับไม่อนุมัติให้ Liverpool เข้าไปแข่งในลีกได้เพราะเขามองว่าในเมือง Liverpool เนี่ยมีสโมสรที่อยู่ในลีกอยู่แล้วนั่นก็คือทีมเอเวอร์ตันก็จินตนาการง่ายๆอย่างนี้นะครับเหมือนกับว่าเขาเนี่ยอยากจะให้ตัวแทนของแต่ละเมืองครับส่งมาแข่งได้เมืองละ1ทีมเท่านั้นถ้าเป็นทีมอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาร่วมแข่งลีกครับก็จะต้องไปไต่เต้ามาตั้งแต่ระดับล่างนะครับตั้งแต่ระดับดิวิชั่นก่อนคุณจอห์นฮาวดิงครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาทีม Liverpool เนี่ยเข้าไปแข่งขันนะครับในลีกล่างสุดของสมาพันธ์ฟุตบอลอังกฤษก่อนซึ่ง Liverpool ครับก็ประเดิมนัดแรกได้สวยงามนะครับโดยการเอาชนะทีมรอตเทอร์แฮมไปถึง7-1ในนัดแรกที่เขาลงสนามเลยครับแล้วก็จะมีการแข่งขันนะครับในปีเดียวกันก็คือการแข่งขันฟุตบอลลีกของแคว้นแลงคาเชียร์ซึ่งสามารถเอาชนะนะครับทีมไฮเออร์วอลตันนะครับด้วยสกอร์8-0ครับแล้วก็ในลีกนั้นครับแข่ง 22 นัด Liverpool ชนะไป 17 นัดครับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมก็เลยสามารถเข้ามาแข่งในระดับดิวิชั่นได้โดยหลังจากที่ลงแข่งในดิวิชั่น2ครับสโมสร Liverpool ครับก็สามารถเก็บชัยชนะได้ 100% นั่นก็คือ 28 นัดที่ลงแข่งชนะทุกนัดครับแต่ว่าในสมัยนั้นครับมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือคนที่เป็นแชมป์ของดิวิชั่น2ครับจะยังไม่สามารถขึ้นมาในดิวิชั่น1ได้ในทันทีต้องไปแข่งรอบตัดสินนะครับสำหรับคนที่มีคะแนนสูงสุดนั่นก็คือ2อันดับแรกครับอันดับ1แล้วก็อันดับ2ซึ่งคู่แข่งของเขาในวันนั้นครับก็คือทีมนิวตันฮีทโดยทีมนิวตันฮีทครับใส่เสื้อสีแดงเหมือนกันในปัจจุบันนี้ทีมนั้นครับเปลี่ยนชื่อเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2ทีมนี้นะครับก็เลยกลายเป็นคู่อริตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอย่างไรก็ตามครับในปีนั้นนะครับในการแข่งขันชิงดำกันว่าใครจะได้ขึ้นมาเป็นดิวิชั่น1 Liverpool ครับชนะไปด้วยสกอร์2-0ก็เลยสามารถทำให้เลื่อนขั้นขึ้นมาแข่งในดิวิชั่น1ได้ครับพอสโมสรนะครับต้องเข้ามาแข่งในระดับดิวิชั่นอย่างจริงจังครับก็เลยต้องออกแบบโลโก้ครับซึ่งโลโก้ที่เขาเลือกครับก็เป็นโลโก้ที่มีสัญลักษณ์นะครับของนก Liver Bird ซึ่งเป็นนกในแถบทะเลไอริชบริเวณแถวแถวแม่น้ำเมอร์ซี่ครับโดยจุดเด่นจุดสังเกตก็คือในปากของนกตัวนั้นครับจะคาบใบไม้เอาไว้ จากเรื่องของประวัติสโมสรนะครับมาถึงเรื่องการทำธุรกิจของสโมสร Liverpool กันบ้าง ในปัจจุบันครับ Liverpool ครับมีมูลค่าของสโมสรประมาณ 60,000 ล้านบาท ถ้าคุณนึกภาพไม่ออกนะครับว่า 60,000 ล้านบาทเนี่ยเยอะขนาดไหน ให้คุณจินตนาการครับบริษัทของประเทศไทยครับผมยกตัวอย่างเช่นบริษัทแสนสิริซึ่งเป็นบริษัทที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับสร้างบ้านสร้างคอนโดทั่วประเทศของเราเลยเนี่ยมูลค่าเขาประมาณ 10,000 ล้านบาทครับนั่นหมายความว่า Liverpool ครับสโมสรเดียวเนี่ยมีมูลค่าเยอะกว่าบริษัทแสนสิริถึงประมาณ 6 เท่ามาดูในส่วนของรายได้ของ Liverpool ในฤดูกาลที่แล้วกันนะครับในฤดูกาลที่แล้วครับ Liverpool มีรายได้นะครับประมาณ 533 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 20,000 ล้านบาทครับในขณะที่กำไรนะครับก็คือมีอยู่ที่ 42 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 1,500 ล้านบาทครับนี่คือรายได้นะครับและก็กำไรของ Liverpool พอมาถึงตรงนี้ครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นสัดส่วนรายได้ของ Liverpool นะครับหรือว่าของสโมสรฟุตบอลอื่นๆเนี่ยมาจากอะไรบ้างใช่ไหมครับหลักๆแล้วนะครับรายได้ของสโมสรฟุตบอลครับอย่างในเคสนี้ครับผมยกตัวอย่างให้ฟังของ Liverpool ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกครับก็คือรายได้ที่มาจากการขายนะครับเสื้อของทีมนะครับหรือว่าของที่ระลึกต่างๆคุณรู้ไหมครับว่าเสื้อผ้านะครับที่วางขายอยู่ทั่วโลกเนี่ยเช่นในเมืองไทยเนี่ยก็จะถูกนำเข้ามาโดยบริษัทซุปเปอร์สปอร์ตใช่ไหมครับเหตุผลที่ราคาเสื้อมันสูงนะครับก็เพราะว่าส่วนหนึ่งครับเป็นค่าลิขสิทธิ์ของทางสโมสรครับก็เอาเป็นว่าเสื้อผ้านะครับของสโมสรฟุตบอลต่างๆที่เราซื้อกันเนี่ยต่อให้ซื้อที่บ้านเรารายได้ครับก็ถูกสมทบนะครับกลับเข้าไปให้กับสโมสรอยู่ดีรายได้ส่วนนี้ครับจะตีเป็นประมาณ 20% ของสโมสรครับในส่วนที่2ครับก็คือส่วนของสปอนเซอร์ในที่นี้ครับมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างของ Liverpool เองนะครับสปอนเซอร์ที่ต้องจ่ายเงินเยอะที่สุดก็คือสปอนเซอร์ที่มีชื่ออยู่ตรงหน้าอกนะครับของเสื้อผู้เล่นใช่ไหมครับซึ่งในที่นี้ก็คือ Standard Chartered ธนาคารนะครับแล้วก็สถาบันการเงินชั้นนำของโลกรายได้ในส่วนของสปอนเซอร์ครับที่สโมสรจะได้รับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแล้วแต่สโมสรนะครับแต่สำหรับ Liverpool ครับอยู่ที่ประมาณ 30-40% เลยทีเดียวซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับยกตัวอย่างเช่นธนาคาร Standard Chartered นะครับที่จ่ายเงินให้กับสโมสร Liverpool เนี่ยก็คือจ่ายแพงถึง160ล้านปอนด์ครับหรือว่าประมาณ 6,000 ล้านบาทครับในการที่เอาโลโก้ของ Standard Chartered มาวางไว้ที่หน้าอกของเสื้อผู้เล่น Liverpool นอกจากนั้นก็จะมีสปอนเซอร์อีกหลายจุดเลยนะครับเช่นด้านข้างนะครับก็จะมีของบริการโอนเงินระหว่างประเทศ Western Union ใช่ไหมครับแล้วก็ด้วยความที่ Liverpool เป็นสโมสรใหญ่ครับก็สามารถขายสปอนเซอร์ได้ทั้งเสื้อจริงนะครับแล้วก็เสื้อซ้อมเสื้อแข่งเนี่ยตรงนี้จะเป็นรูปของ Standard Chartered ใช่ไหมครับถ้าเป็นเสื้อที่เขาใส่ลงซ้อมก็จะเป็นของ AXA ครับซึ่ง AXA เนี่ยก็คือบริษัทประกันระดับโลกเหมือนกันนี่ก็คือรายได้ส่วนที่มาจากสปอนเซอร์ครับหรือถ้าสโมสรอื่นๆนะครับที่มีสปอนเซอร์จากช่องทางอื่นนะครับอย่างเช่นสโมสรชื่อดังนะครับอาร์เซนอลเนี่ยตัวชื่อของสนามเองครับก็มีชื่อว่า Emirates Stadium ซึ่ง Emirates เนี่ยก็คือธุรกิจนะครับสายการบินของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายครับก็คือส่วนที่เป็นรายได้หลักของสโมสรนั่นก็คือค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดก็จะอยู่ที่ประมาณ 40-50% นะครับซึ่งลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดนี้เองครับที่เป็นรายได้หลักของสโมสรครับเหมือนอย่างเช่นตอนที่ผ่านมาครับที่เป็นแมตช์ของ Liverpool เตะกับเอเวอร์ตันครับเป็นแมตช์แรกใช่ไหมครับที่แฟนๆเนี่ยรอมานานหลังจากที่ติดโควิดกันอยู่ประมาณเกือบๆ6เดือนเลยนะครับแฟนๆก็ร้อนรุ่มนะครับอยากจะดูบอลใช่ไหมฮะในวันนั้นครับเจงเกนคล็อปออกมาบอกว่ารายได้ที่มาจากค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดของ Liverpool เนี่ยสูงที่สุดในประวัติการเลยครับเราก็จะเห็นได้ว่ารายได้ส่วนนั้นครับเป็นรายได้ส่วนที่เป็นส่วนสำคัญของบริษัทมาถึงคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วอย่างนั้นเวลาที่ไปเตะตามแมตช์ต่างๆนะครับตามลีกต่างๆเนี่ยชนะหรือไม่ชนะเนี่ยได้เงินไหมได้รางวัลเท่าไหร่บ้างนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นของพรีเมียร์ลีกนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมารายได้เนี่ยก็จะถูกคำนวณนะครับตามลำดับของสโมสรนั้นๆครับว่าได้อันดับที่เท่าไหร่อย่างเช่นในปีที่แล้วครับสโมสรที่ได้อันดับ1ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็จะได้รางวัลนะครับเป็นเงินรางวัลเนี่ยรวมกันไป 38.4 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 1,600 ล้านบาทแล้วก็อันดับ2ครับคือ Liverpool นะครับก็จะได้รางวัลไป 36.5 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 1,500 ล้านบาทซึ่งคุณก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยมันดูไม่ค่อยต่างกันมากใช่ไหมครับอันดับ1กับอันดับ2เพราะว่ารางวัลเนี่ยที่เขามีกำหนดไว้ครับก็เป็นแค่ส่วนเดียวครับส่วนที่เหลือเนี่ยคือค่าลิขสิทธิ์นะครับของทางพรีเมียร์ลีกที่เป็นลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดไปยังสถานีโทรทัศน์หรือว่าตามแพลตฟอร์มต่างๆทั่วโลกหรือว่าอันดับ3ครับก็ลดหลั่นกันมานิดเดียวนะครับแค่ 34.6 ล้านปอนด์ก็คือได้น้อยกว่า Liverpool แค่ประมาณ2ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับมาถึงตรงนี้ครับคุณอาจจะคิดว่ารางวัลเนี่ยจะมีให้แค่ที่1 2 3 เท่านั้นใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วในพรีเมียร์ลีกครับมีการแบ่งรายได้กันไปจนถึงทีมอันดับสุดท้ายของตารางเลยครับอย่างเช่นในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทีมอันดับที่19ครับฟูลแลมก็ยังได้เงินรางวัลนะครับประมาณ 3.8 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ155 ล้านบาทครับแล้วก็ทีมสุดท้ายครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก็ยังได้เงินนะครับไป 1.9 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 80 ล้านบาทเช่นกันครับทีนี้มาดูอีกการแข่งขันหนึ่งบ้างนะครับอย่างเช่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรายการนี้นะครับไม่ได้เอาทุกทีมเนี่ยมาแข่งกันแล้วก็เก็บคะแนนแล้วก็ไปรวมคะแนนตอนท้ายนะครับแต่เป็นการแข่งแบบน็อกเอาท์ครับก็คือแข่งเข้ามานะครับแพ้ก็ออกแพ้ก็ออกไปเรื่อยๆแบบนี้เขาก็จะแบ่งรางวัลเป็นรอบๆครับเช่นใครก็ตามที่เข้ามาสู่รอบแบ่งกลุ่มได้นะครับก็จะได้ไปเลยครับประมาณ15ล้านยูโรหรือว่าประมาณ500ล้านบาทแล้วทุกแมตช์ที่ชนะก็จะได้ประมาณ 1.5 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ60ล้านบาทถ้าเสมอนะครับก็จะได้นัดละประมาณครึ่งล้านยูโรครับประมาณ20ล้านบาทแต่ถ้าเข้ารอบได้ครับรอบ16ทีมเนี่ยก็จะให้รางวัลนะครับประมาณ6ล้านยูโรหรือว่าประมาณ200ล้านบาทแล้วก็ให้เป็นรอบๆไปครับเช่น16ทีมสุดท้ายได้เท่าหนึ่งนะครับรอบ8ทีมสุดท้ายรอบ4ทีมสุดท้ายถ้าทีมที่ได้รางวัลชนะเลิศอันดับ1นะครับจะได้ไปนะครับประมาณ17ล้านยูโรครับหรือว่าประมาณ600ล้านบาทและก็ทีมที่เป็นทีมรองชนะเลิศครับจะได้ประมาณ12ล้านยูโรหรือว่าประมาณ400ล้านบาทครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับการทำธุรกิจของสโมสรฟุตบอลนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับสำหรับแฟนๆทีมหงส์แดง Liverpool ทุกคนที่ในที่สุดนะครับ Liverpool ก็ได้เป็นแชมป์นะครับพรีเมียร์ลีกใครที่ชอบเรื่องราวธุรกิจดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง Channel กันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้อีกใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนอยากให้ผมแชร์เรื่องอะไรให้ฟังอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอย่าลืมนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากรู้ครับว่าธุรกิจของสโมสรฟุตบอลเนี่ยเขาทำกันยังไงใครมีรายได้ทางไหนบ้างเขาจะได้เข้าใจกันครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ